Hello สวัสดีค่ะ
My name is Paris. Right now I live in UK. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปารีสก็ยังอยู่ที่ Canterbury นะคะ ที่อยู่ในมณฑลเคนต์ของประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะปารีสจะพาเพื่อนๆไปที่ St.Augustine's Abbey ค่ะ ซึ่งด้านหน้าของปารีสก็คือ Findon Gate ค่ะ เป็นประตูเดิมของ St.Augustine's Abbey ปัจจุบันใช้เป็นทางเข้าสู่บริเวณ King's School นะคะ ที่อยู่ติดกับ Abbey ค่ะ ฉะนั้นแล้วเราจะเข้าทางนี้ไม่ได้นะคะ งั้นปารีสจะเดินไปเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ เดินเลาะกำแพงตามถนนมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอป้ายที่เป็นทางบอกให้เราไปที่ St.Augustine's Abbey ค่ะ อันนี้ก็เป็นเวลาเปิดปิดวันที่เปิดวันที่ปิดนะคะทุกคน <laughs> เช็คก่อนมานะ แล้วก็ราคา 11.50 ปอนด์จ้า ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจาก UNESCO ด้วยนะคะ เรียกว่า World Heritage Site ค่ะ ประกอบไปด้วยอาสนวิหารแคนเทอร์เบอรีโบสถ์เซนต์มาร์ตินและที่นี่ค่ะ St. Augustine Abbey Let's go inside ค่ะ เข้ามาก็จะเจอแผนผังพื้นที่สีแดงที่เขาทำเครื่องหมายให้ทราบว่าพื้นที่เหล่านี้เป็น World Heritage Site ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะเจอการจัดแสดงงานค่ะ เขาบอกให้เรานึกภาพย้อนไปถึงโรมเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาเกเกอรีที่อาศัยอยู่ใกล้ๆอารามเซนต์แอนดรูในโรม ได้ส่งพระสงฆ์มาปฏิบัติภารกิจที่อังกฤษ ที่ขณะนั้นชาวแองโกลแซกซันที่อาศัยอยู่ที่อังกฤษถือเป็นพวกเพแกนค่ะ หรือก็คือพวกลัทธินอกศาสนา นับถือเทพเจ้ามากมายค่ะ สมเด็จพระสันตะปาปาเกเกอรีต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ ก็เลยส่งคนมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ที่แคนเทอร์เบอรีซึ่งอยู่ไกลจากโรมถึง 1,100 ไมล์ค่ะ โดยการเดินทางมาเผยแพร่ศาสนานั้น เป็นการนำโดยนักบุญออกัสตินค่ะ มาถึงที่นี่ก็ได้ร่วมกับกษัตริย์ของเมืองเคนต์ก็คือกษัตริย์เอเธอร์เบส แล้วก็ราชินีเบอร์ธาได้สร้างวิหารสร้างโบสถ์แล้วก็กลายเป็นศูนย์แห่งการแสวงบุญค่ะ โดยในส่วนของห้องจัดแสดงนี้ก็จะจัดแสดงชิ้นส่วนต่างๆ ที่ขุดค้นพบรวมไปถึงโครงกระดูกเหล่านี้ด้วยค่ะ เขาบอกว่าความสูงโดยเฉลี่ยของผู้หญิงในศตวรรษที่ 15 ก็จะสูงอยู่ราวๆ 159 เซนติเมตรค่ะ นักบวชในสมัยก่อนจะเชฟผมตรงกลางออกนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็เขาก็มีเกมบันไดงูให้เราเล่นด้วยค่ะ เขาบอกว่าให้สมมุติว่าเราเป็นพระนะคะ ที่จะต้องเรียนรู้ฝึกฝนหลาย ๆ อย่างนะคะ เขาให้เราเล่นบันไดงูเปรียบเทียบเหมือนเราเป็นพระ แล้วก็ถ้าเราขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด เราก็จะได้เป็นเจ้าอาวาสค่ะทุกคน ในปีคศ 597 นักบุญออกัสตินเดินทางมาถึงแคนเทอร์เบอรีเพื่อเผยแพร่ศาสนาให้แก่ชาวแองโกลแซกซอนเข้าสู่การนับถือพระคริสต์ โดยท่านได้นมัสการที่โบสถ์ส่วนตัวของราชินีเบอร์ธาและอุทิศโบสถ์นั้นให้กับนักบุญมาร์ติน ภายหลังนักบุญออกัสตินได้ก่อตั้งอารามขึ้นและอุทิศให้แก่นักบุญปีเตอร์และพอล และกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งศาสนาขนาดใหญ่ ในช่วงปีคศ 669 ถึง 709 มีนักบุญเฮเดรียนชาวแอฟริกาเหนือเป็นเจ้าอาวาส พระอารามแห่งนี้ถือเป็นสำนักสงฆ์ที่มีอาคารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ต่อมาในปีคศ 978 ก็ได้อุทิศสถานที่แห่งนี้ให้แก่นักบุญออกัสติน ต่อมาในคริสตศักราช 1100 โบสถ์แห่งนี้ได้รับการสร้างขึ้นใหม่อย่างยิ่งใหญ่ หลังจากชาวนอร์มันได้เข้าพิชิตอังกฤษ ถ้าถามว่าชาวนอร์มันคือใคร ชาวนอร์มันก็คือกลุ่มไวกิ้งที่ภายหลังส่วนหนึ่งได้ยึดครองและทำข้อตกลงไปอาศัยในแถบฝรั่งเศส คนฝรั่งเศสจึงเรียกพวกเขาว่านอร์สแมน ชาวเหนือหรือก็คือนอร์มัน พวกนอร์มันก็ได้สู้รบกับพวกแองโกลแซกซอนผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ และได้รับชัยชนะในคริสตศักราช 1066 และวิลเลียมแห่งนอร์มัน หรืออีกชื่อก็คือวิลเลียมผู้พิชิต ก็ได้ครอบครองและสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ ชื่อว่าพระเจ้าวิลเลียมที่ 1 ในปีคศ 1200 ถึง 1500 พระอารามแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองและอาคารหลายแห่งก็มีการตกแต่งให้ใหญ่ขึ้น จนปิดตัวไปในยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ในปีคศ 1538 แล้วค่อยๆ กลายเป็นซากปรักหักพัง อย่างที่แพริสกำลังจะพาเข้าไปชมของจริงเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เดินตามปารีสมาเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็ตั๋วประมาณสัก 11 ปอนด์นะคะ ประมาณ 400 กว่าบาท 400 500 แล้วก็เขาก็ให้ audio guide มาด้วยนะทุกคนก็จะเป็นภาษาอังกฤษแหละไม่มีภาษาไทย Welcome to St. Augustine Abbey นะคะ ที่นี่ก็เท่าที่ดูก็จะเป็นซากปรักหักพังกันไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาก็จะมีภาพให้ดูในสมัยอดีตเนาะ อันนี้เขาก็บอกว่าปารีสก็อยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้เราก็เป็นในส่วนของ museum แล้วก็จริงๆทางเข้าหน้าสุดเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันก็จะเป็นแบบ ruin ไปหมดแล้วโอ้ไม่ใช่สิปารีสว่าอันนี้คือตรงไหนเนี่ยอ่ะใช่โน่นตรงโน้น ใช่ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ Victoria Building นะคะ Victorian Building ตั้งแต่ปี 1840 เนี่ยบริเวณแถบเนี่ยข้างหน้าเราเนาะแล้วก็ข้างหน้าซากปรักหักพังนี่ก็ทางเข้า main gateway ทางนู้นแล้วก็จะเป็น cloister ในสมัยก่อนนะคะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้เราดูก็คงนึกภาพไม่ออกเท่าไหร่ ไปเดินดูก่อน ตรงนี้เขาก็เล่าถึงประวัติของเซนต์ออกัสตินนะคะ ไม่เป็นไรแพริสเล่าไว้ให้ฟังบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวแพริสจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไปเดินชมบรรยากาศกันก่อนจ้า ตรงนี้เขาก็ให้ดูภาพซ้ายมือนะคะ หลังคาแดงๆเมื่อก่อนก็คือแบบว่าเป็นตัว original ดั้งเดิมที่แบบของ St.Augustine's Abbey เลยนะคะ และหลังจากนั้นขวามือก็จะเป็นภาพที่หลังจากชาวนอร์มันมาทำลายของเก่าแล้วก็สร้างใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม แต่ปัจจุบันเราก็เห็นแต่ซากปรักหักพังค่ะเพื่อนๆ St.Augustine's Abbey เนี่ยนะคะทุกคน ก็คือว่าถ้าพูดถึงเนี่ยขนาดในสมัยก่อนอะ ทั้งบริเวณเนี้ยก็ขนาดพอๆกับตัว cathedral หลักเลยนะคะ ก็คือ Canterbury Cathedral นะคะ แล้วก็หิน ที่เห็นอยู่นะคะ หินเนี่ยก็เอามาจาก Isle of Wight นะคะ ก็คือเป็นเกาะที่ปารีสเคยพาเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วเนาะลองไปย้อนดูคลิปเก่าก็ได้นะคะ ก็สร้างเป็น cathedral แห่งนี้นะคะ ก็จะมี พื้นที่ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลือแต่ซากปรักหักพังอย่างที่เห็น อ่ะไปดูต่อบริเวณโดยรอบเลยเดี๋ยวแพรรี่จะพาไป เนื่องจากทุกอย่างเป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังดีที่เขาก็มีสายบอกให้เรารู้ว่า ตรงนี้คืออะไร พูดถึงจริงๆก็มีทรายบอกตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแพรรี่คงไม่ลง detail deeply ดีกว่า เพราะว่า น่าจะค่อนข้าง complicated <laughs> อันนี้ในส่วนของ inner เนี่ยภายใน พื้นที่ตรงนี้ในอดีตเขาบอกว่าเป็นห้องใต้ดินของโบสถ์นอร์มันค่ะ ที่พระสงฆ์ใช้เพื่อฝังศพและสวดมนต์ค่ะ ไปค่ะ เราไปสำรวจห้องใต้ดินของโบสถ์นอร์มันในอดีตกันค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของตัว chapel นะคะ เหมือนอุโบสถของเซนต์โทมัส as Apostle อันนี้ก็จะเป็น Chapels of the Blessed Virgin Mary นะคะ มันคงแบบว่าแตกหักไปเยอะเนาะเขาก็มีการ renovate Chapel of Richard of Chichester ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องทรงกลมของวูฟริกส์ เขาบอกว่าเจ้าอาวาสวูฟริกที่สองได้สร้างหอคอยที่แปลกตาที่นี่เพื่อเชื่อมโยงโบสถ์แองโกลแซกซอนสองแห่งเข้าด้วยกันค่ะ ตอนนี้ดูไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นหอคอยทรงกลม อันนี้ก็เป็น monk hall นะคะ เหมือนคอรัสอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็จะบอกว่าเมื่อก่อนก็มีที่นั่งเป็นแบบว่าเป็นไม้สองแถวนะคะ เป็นที่ที่แบบว่าเวลา นักบวชอะเนาะนั่งเรียงกันแล้วก็สวด เพื่อนๆ เดี๋ยวแพรรี่จะพาไปดูหลุมศพของเซนต์ออกัสตินหรือว่ากษัตริย์แองโกลแซกซอนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น หลุมฝังศพของเซนต์ออกัสตินเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น Archbishop คนแรกของนครแคนเทอร์เบอรีเลย เอาเงาแพรรี่ไปทับหลุม นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมฝังศพของกษัตริย์แล้วก็ Archbishop นะคะ ก็ ของในยุคแองโกลแซกซอนนะคะ กษัตริย์แองโกลแซกซอนเนี่ย ก็เซนต์ออกัสตินนะคะนักบุญออกัสติน ก็จะฝังอยู่บริเวณนี้ค่ะทุกคน อาพลิเจอแล้วเมื่อกี้ข้างบนที่เราไปเจอกันนะคะ ตรงนั้นก็คือ เป็นหลุมของเซนต์ออกัสตินนะคะ ทุกคนแล้วก็กษัตริย์ของแซกซอนนะคะแองโกลแซกซอนเนี่ยก็จะเรียงกันเลยนะคะ เนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ยเพื่อนๆ Justus Mellitus Lawrence เรียงกันไปเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมต้องเป็นหลุมศพใครสักคน อ๋อ เป็น abbot ทุกคน เหมือนเจ้าอาวาสโรเจอร์ที่สอง ไม่รู้จักหรอก <laughs> อ่านตามป้ายไปงั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีก อ๋อ ก็จะเป็น Grave of Anglo-Saxon King นั่นแหละทุกคน กษัตริย์ยุค Anglo-Saxon แล้วก็จะมี chapel นะคะ ก็จะเป็นอุโบสถอะไรต่างๆ เนี่ย Chapel of St. John and the Baptist อันนี้ก็คือ Center of Learning นะคะ ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นรูปแบบว่าเหมือน cloister เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ ตอนนี้ เป็นอย่างที่เห็นแล้วทุกคน ก็เป็นพื้นที่ ที่เป็นหญ้าแบบในอดีตเนาะ ตรงที่ปารีสยืนอยู่ก็น่าจะเป็นแบบว่าเหมือน cloister เป็นโถงทางเดิน ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแหละ แคนเทอร์เบอรีนะคะ ก็ถ้าจะพูดถึงก็คือว่าก็เป็นเหมือนเมืองที่อยู่ในเขตเคนเนาะในสมัยก่อนตอนที่โรมันเนี่ย มาตั้งรกรากมารุกราน area แถบนี้นะคะ ก็ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะคะ ภายหลังหลังจากที่ชาวโรมันเนี่ยเขากลับไปเสียงการร้องภายหลังเนี่ยหลังจากที่กลุ่มโรมันเนี่ยได้อพยพออกไปนะคะ ก็มีชาวแบบแองโกลแซกซอนอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ใน area แถบนี้ แล้วก็ทางโรมเนี่ยคริสตจักรเนี่ยเขาก็ได้ส่งนักบวชนะคะ มาเหมือนเผยแพร่ศาสนา ให้กับคนในบริเวณนี้นะคะ นักบวชที่มาตอนนั้นนะคะ ก็คือเซนต์ออกัสตินค่ะ พอมาถึงที่เนี่ยเซนต์ออกัสตินเนี่ยก็ได้สร้างวิหารนะคะ ที่นี่คือพูดได้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ย area แถบเนี้ยก็คือเป็น center ของแบบ เกี่ยวกับการแสวงบุญของยุโรปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเซนต์ออกัสตินมาที่เนี่ยท่านก็ได้สร้างวิหารอะไรเหล่านี้ขึ้นมาทั้งโบสถ์ทั้งอะไรเงี้ยแล้วท่านก็เลยกลายเป็น Archbishop คนแรกนะคะ ของที่แคนเทอร์เบอรีนี่เลยนะคะ แต่ภายหลังเนี่ยเวลาผ่านไปพอมาถึงยุคกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 นะคะเพื่อนๆ ก็มีการได้เปลี่ยนแปลงศาสนาเป็น Church of England ขึ้นมานะคะ กษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 ก็เลยได้ทำลาย ศาสนาวิหารอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยเหลือแต่ซากปรักหักพัง แต่เนื่องจากว่ามันเป็นบริเวณที่แบบว่าอย่างที่บอกไงชาวโรมเคยตั้งถิ่นฐานแล้วก็เลยจะเห็น wall นะคะกำแพงที่มันเป็นแบบของชาวของโรมอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่สองนะ Second World War นะคะเพื่อนๆมันก็เลยแบบมีการแบบว่าโดนทำลายอาคารบ้านเรือนเงี้ยโดนทำลายไปเยอะแยะเลยนะคะ ฉะนั้นน่ะในเมืองที่เราเดินเล่นเห็นตึกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบอาคารที่สร้างขึ้นใหม่อ่ะทุกคน โอเค นั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นเดินดูประวัติศาสตร์ย้อนรอย แคนเทอร์เบอรีกันค่ะเพื่อนๆ อาคารนี้น่าจะยังแบบว่ามีการใช้งานถึงปัจจุบันนะคะ พอดีเราอยู่ด้านในด้านหลังฝั่งนี้เนาะไม่เห็นด้านหน้าข้างบนเนี่ยเราเห็นเป็นแบบ library แน่เลยทุกคนเพราะเพชรเห็นตู้หนังสือแล้วก็ข้างล่างก็เห็นโต๊ะนะคะ เนี่ยแอบเห็นโต๊ะอยู่ในโบสถ์เนี่ย จริงๆวันธรรมดาเขาน่าให้คนเข้าได้หรือเปล่านะสำหรับตึกนี้นะคะ แต่เข้าด้านไหนปารีสไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเฉพาะกลุ่มที่เข้าได้ หรือมันคืออะไรเนี่ย อาคารเรียนโบสถ์ในมหาลัยหรืออะไรก็ไม่รู้ ทุกคน lavatory เหมือนประมาณว่าห้องล้างชำระล้างอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้พระเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบ fountain น้ำพุอะไรเงี้ยให้นักบุญนักบวชมาล้างมือนะคะนี่ตรงนู้นเดี๋ยวเดินไปดูได้ปะมันคงไม่มีน้ำพุแล้วแหละโอ้แอบเห็นอยู่เด้ออ่ะไปส่องหน่อยแล้วกัน ไม่มีป้ายห้ามเข้านี่นาไม่มีปลาเลยก็จะมีคนเอาดอกไม้มาลอยอยู่นะแพริสก็พาเพื่อนๆไปมาหลายที่ในคลิปเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองแห่งการศึกษาออกฟอร์ด หรือว่าคราวนี้ก็คือเมืองแห่งศาสนาแคนเทอร์เบอรีนะคะ วันนี้แพริสขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ